สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับในส่วนของวิธีการเช็คราคานะครับประกันมะเร็งเนาะใครที่สนใจนะครับในส่วนของต้องการจะรู้ราคานะครับประกันมะเร็งเนาะก็สามารถมาดูที่วิดีโอนี้ได้นะครับพอดีเป็นประกันแบบที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับผมก็จะมาแนะนำให้กับผู้ที่สนใจเนาะหรือว่าใครที่คิดจะทำนะครับแล้วต้องการเช็คราคานะประกันมะเร็งก็สามารถมาดูได้ที่วิดีโอนี้เลยนะครับอย่างแรกเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ 724team.com เนาะแล้วก็เลื่อนมานะครับในส่วนนี้นะครับผมทำการเพิ่งโพสต์ใหม่ของวันนี้เลยเนาะเพื่อที่จะอัปเดตให้นะครับก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมี เช็คราคาประกันมะเร็งที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอมาใส่ให้ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังอัดอยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็คือขั้นตอนการเช็คราคานะครับก็สามารถดูขั้นตอนจากข้างล่างได้เลยนะครับผมมีอธิบายไว้ให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันก่อนนะครับนี่ตรงนี้เนาะอย่างแรกนะครับก็เข้ามาแล้วก็คลิกที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะไปเปิดหน้าใหม่นะครับในส่วนของตัวเป็นโครงการมะเร็งยิ้มได้นะครับเป็นประกันสุขภาพของกรุงเทพประกันภัยเนาะก็มาดูนะครับอย่างแรกให้เราทำการเลือกวันเกิดก่อนนะครับอย่างของผมเองเนี่ยพอคลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะให้เลือกปีนะครับก็มาดูนะครับว่าปีนี้นะครับไม่มีของเราเนาะก็กดย้อนกลับไปนะครับแบบนี้นะ ย้อนไปเยอะก็จะรู้เลยนะครับว่าอายุเยอะนะครับ <laughs> อายุอันนี้นะครับก็เป็นปี 2522 เนาะเป็นกรกฎานะครับแล้วก็เป็นวันที่ 19 นะครับอันนี้ก็คือวันเกิดผมเองนะครับแล้วก็เลือกเพศของเรานะครับชายหรือหญิงเนาะ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็กดคลิกดูแผนประกันนะครับระบบเนี่ยเขาก็จะไปทำการคำนวณนะครับแล้วก็เปรียบเทียบมาให้นะครับว่าอันไหนเนี่ยที่เราสามารถทำได้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถกรองได้นะครับแล้วก็จะแจ้งอายุมานะครับตรงนี้เนี่ยแบบประกันมะเร็งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 13 รายการนะครับ13 แบบเนาะแล้วก็สามารถเลือกเรียงราคาได้จากมากไปน้อยหรือว่าน้อยไปมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวเจอจ่ายนะครับทุกชนิดทุกระยะนะครับ 50,000 บาทนะครับราคาก็แค่ 460 บาทครับทั้งนี้เนี่ยเราสามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็ รายการอื่นๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวผมดูอันที่มันครบๆหน่อยนะ อันที่มันครบๆอันที่มันครบๆก็จะเป็น ถ้าสมมุติว่าราคาย่อมเยาวสุดแล้วก็ครบๆนะครับผมว่าก็น่าจะเป็นอันนี้นะเดี๋ยวผมลองทำการเปรียบเทียบนะครับอันนี้นะครับกับอัน นี้ให้ดูนะครับก็เปรียบเทียบแผนนะครับกดตรงนี้ได้เลยเนาะระบบเนี่ยเขาก็จะไปทำการทำ compare มาให้นะครับเปรียบเทียบแผนมาให้นะครับตรงนี้ก็คือเป็น ปีละนะครับเป็นปีละ 2,800 กับ 3,700 นะครับตรงนี้ก็คือถ้าในกรณีที่ตรวจเจอปุ๊บก็จ่ายเท่านี้บาทนะครับ โรคผิวหนังอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับมาให้เราตรงนี้ด้วยเนาะ ทั้งนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเราก็สามารถมาดูได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบอีกแผนหนึ่งนะครับลองกดแบ็กไปก่อนเนาะ ลองดูแผน Max ดูเลยนะครับ Max สุดสิมีคุ้มครองอะไรบ้างอ๋อ ไม่มีอันนี้นะครับ Max สุดเนาะเราก็กดดูเพิ่มเติมไปนะครับ ตรงนี้ ได้เลยนะครับว่ามีความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ อันนี้เขาก็จะมีบอกมาให้นะครับว่าคุ้มครองอันนี้คุ้มครองตับอะไรพวกนี้นะครับ ชดเชยค่ารักษาพยาบาล เนื่องจากอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็นอุบัติเหตุนะครับ อ่านให้ละเอียดเนาะแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นเงื่อนไขการรับประกันเนาะก็คือเป็นก่อนการทำประกันไม่รับนะครับ บกพร่องอะไรพวกนี้ไม่รับนะครับ ยกเว้นมะเร็งผิวหนังนะครับ ตรงนี้พิมพ์ผิดเนาะ <laughs> แล้วก็เป็นคำนวณอายุอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถมาดูรายละเอียดได้เนาะแล้วก็ในกรณีที่เราสนใจนะครับ หรือว่าต้องการทำเนาะอันนี้ก็ควรอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวเงื่อนไขนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ก็สามารถคลิกซื้อเลยตรงนี้เพื่อทำการกรอกข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ ดูไว้นะครับ หรือว่าต้องการเปรียบเทียบราคานะครับ ผมก็มีหลาย ๆ แบบมาให้ดูนะ ถ้าสังเกตดูตอนนี้ก็จะมีแต่ของกรุงเทพประกันภัยนะครับ ที่แนะนำเข้ามาเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ต้องการทำในส่วนของตัวประกันมะเร็งนะครับ หรือว่าต้องการที่จะเปรียบเทียบราคานะครับ ในส่วนของตัวประกันมะเร็งนะ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าวิดีโอเร็วไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยผมทำเป็นขั้นตอนไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีภาพมีวิธีการคลิกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ มีบรรยายรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ แบบนี้เนาะอีกอันนึงนะครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่า คุณเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็เป็นนายหน้าเนาะนายหน้าประกันวินาศภัยนะครับ ต้องการมาสมัครขาย ประกันแผนนี้นะครับ ก็สามารถสมัครได้ฟรีนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งมอบนะครับ แล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารู้จักนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าของเราเนาะก็สามารถมาสมัครตัวแทนได้นะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สมัครได้ฟรีเลยเนาะก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เขาจะเปิดในส่วนของตัวหน้าสมัครมาให้นะครับ ก็ต้องมีบัตรนายหน้านะครับสำหรับท่านที่มีบัตรนายหน้าแล้วนะครับ จะเป็นประกันชีวิตประกันวินาศภัยได้หมดนะครับ ก็สามารถมาสมัครตรงนี้ได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ในส่วนของตัวประกันมะเร็งเนาะ คิดว่าจะมีประโยชน์ครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ